โอเคครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 10 สุดยอดอาหารธรรมชาติ เพิ่มไขมันดีไวแบบสุดๆ ปรับระบบเผาผลาญนะครับ ลดโรคเรื้อรัง แล้วแถมหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตครับ อันดับแรกครับนั่นคือปลาทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนนะครับปลาแมคเคอเรลหรือปลากระป๋องนั่นแหละปลาทูก็ได้นะครับพวกนี้มีโอเมก้า 3 สูงนะครับช่วยเพิ่ม HDL ลดไตรกลีเซอไรด์ลดความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดนะครับเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดแบบนี้สุขภาพดีแบบสุดอันดับที่2ครับนั่นคือ Extra Virgin Olive Oil หรือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นบริสุทธิ์ธรรมชาติต้องเป็น Extra Virgin Olive Oil เท่านั้นนะครับถ้าเป็นแบบอื่นเช่น Extra Light หรือว่าแค่ Virgin ธรรมดาผมไม่แนะนำผมแนะนำ Extra Virgin Olive Oil วิธีการนะครับทานก็คือปรุงอาหารนะครับโดยใส่ในสลัดหรือผัดไฟเบาๆนั่นเองนะครับพวกนี้มีกรดไขมันที่ดีต่อหัวใจลดการอักเสบเสริมสุขภาพหลอดเลือดนะครับแล้วก็คุมน้ำหนักได้ดีแต่วันหนึ่งไม่เกิน2ช้อนโต๊ะนั่นเองนะครับอันดับที่3นะครับคืออะโวคาโดนะครับเป็น superfood อย่างหนึ่งเลยนะฮะดีต่อสุขภาพแบบสุดๆนะครับแป้งต่ำน้ำตาลต่ำไขมันดีสูงนะครับโปรตีนสูงลด LDL เพิ่ม HDL แมกนีเซียมสูงนะครับโพแทสเซียมสูงไฟเบอร์สูงคุมระดับน้ำตาลในเลือดดีสุดๆมาต่อกันข้อที่4ครับนั่นคือถั่วเปลือกแข็งครับแอลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทแมคคาเดเมียถั่วลิสงจนไปถึงเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่วันหนึ่งไม่เกิน1กำมือนะครับมากไปก็ไม่ดีนะครับพวกนี้โอเมก้า 3 สูงไฟเบอร์สูงลดความเสี่ยงโรคหัวใจคุมน้ำหนักบำรุงระบบประสาททานเป็นประจำชีวิตท่านดีแน่นอนแต่ทานในมื้อนะครับไม่ทานนอกมื้อนะครับโอเคไหมมาต่อกันข้อที่5ครับนั่นคือเนื้อสัตว์ธรรมชาติครับโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่ติดมันบ้างเล็กน้อยพวกนี้จะกระตุ้นอินซูลินน้อยกว่าดีต่อสุขภาพระยะยาวแล้วก็อร่อยด้วยนะครับแนะนำนะครับเป็นอะไรก็ได้แต่ให้ทานสลับสลับกันไปเนื้อวัวบ้างเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่นะครับอาหารทะเลนะครับสลับสลับกันไปหลายๆอย่างนะครับก็จะทำให้เราได้ทั้งโปรตีนได้ทั้งไขมันดีกล้ามเนื้อก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ได้วิตามินต่างๆมากมายนะครับเครื่องในสัตว์ก็ได้นะครับทานสักสัปดาห์ละครั้งนะครับวิตามินก็จะดีแบบสุดๆไขมันดีก็จะเพิ่มได้ดีแบบสุดๆนั่นเองนะครับมาต่อกันข้อที่6ครับนั่นคือไข่ครับไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่กินไข่แดงด้วยเสมอนะครับเราชอบให้ลูกๆหลานๆเรากินไข่แดงใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะฉลาดมันบำรุงสมองได้ดีเพราะนั้นพอเราอายุเยอะเราก็ต้องบำรุงสมองแล้วครับไข่แดงมันก็ดีอยู่แล้ววันหนึ่งนะครับ2ฟองสบายๆ3ฟองก็ชิวๆผมเนี่ย 3-4 ฟองทุกวันนะฮะถ้าท่านจะกลัวการกินไข่นะฮะท่านไปกลัวการกินพิซซ่าการกินชานมไข่มุกการกินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่านะครับโอเคครับมาต่อกันที่ชนิดที่7ครับนั่นคือผักใบเขียวครับผักใบเขียวเนี่ยนะครับดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักไม่ว่าจะวิตามินไม่ว่าจะแร่ธาตุพอโดยรวมเนี่ยน้ำหนักเราลดสุขภาพเราดีระบบขับถ่ายเราดี HDL เราจะพุ่งขึ้นครับ LDL เราจะต่ำลงชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับมาต่อกันที่ชนิดที่8ครับนั่นคือเมล็ดเจียเป็น superfood ชนิดหนึ่งนะครับพวกนี้ต้องแช่น้ำก่อนนะอย่างน้อย20นาทีหรือแช่ค้างคืนเติมในพวกโยเกิร์ตโดยเฉพาะโยเกิร์ตที่เป็นแบบเขาเรียกว่ามีไขมันแบบปกติเลยนะครับเป็นกรีกโยเกิร์ตที่มีไขมันดีแบบปกติพวกนี้จะมีทั้งโอเมก้า 3 ที่สูงมีทั้งโปรตีนที่สูงนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจนะครับไฟเบอร์เอยโปรตีนเอยเยอะแยะไปหมดนะครับคุมน้ำหนักได้ดีแล้วก็ลดน้ำหนักแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีแบบสุดๆด้วยนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ข้อที่ 9 ครับนั่นก็คือผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฝรั่งนะครับหรือชมพู่พวกนี้นะครับน้ำตาลต่ำวิตามินสูงกากใยสูงนะครับแล้วก็มี antioxidant สูงนะครับโดยรวมจะทำให้เรามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี HDL เราจะเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นแบบเขาเรียกว่าองค์รวมเลยนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ชนิดสุดท้ายครับชนิดที่ 10 ครับนั่นคือนะครับโยเกิร์ตนะครับหรือนมนะครับรสธรรมชาติและมีไขมันแบบปกติไม่ใช่ low fat นะห้าม low fat เด็ดขาดเพราะอะไรเมื่อไหร่ท่านทาน low fat ท่านจะเอาไขมันดีมาจากไหนใช่ไหมท่านอยากเพิ่มไขมันดีแต่ท่านไม่กินไขมันดีมันจะเอาไขมันมาจากไหนนะครับวันหนึ่งนะครับผมแนะนำเลยโยเกิร์ตนะครับรสธรรมชาติเป็นกรีกโยเกิร์ตน้ำตาลไม่เกิน5กรัมนะครับสำหรับการกินครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีมากๆผมแนะนำตัวโยเกิร์ตมากกว่านมนะเพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยมันจะมีโปรไบโอติกด้วยนะครับนมทานได้ไหมทานได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสลับสลับกันทานก็ได้มีทั้งแคลเซียมมีทั้งโปรตีนวิตามินดี B12 นะครับเสริมสร้างกระดูกป้องกันโรคหัวใจและนี่คือ 10 อาหารธรรมชาติที่จะเพิ่ม HDL หรือไขมันดีของท่านให้พุ่งกระฉูดเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านมีสุขภาพดีชีวิตดีไปตลอดชีวิตรวมทั้งระบบฮอร์โมนระบบเผาผลาญดีแบบสุดๆนั่นเองโอเคก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับไปลุยกัน